Quiz Click คนที่เลือกแป้งทาตัวพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูผลการทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มันไม่เป็นนะ
แป้งทาตัวก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คิดใหม่แล้วคลิกเลย เป็นอะไรดีนะ อืม